เห็นแก่ได้จังเลยจริงไหมเพราะฉะนั้นทางที่ดี แนะนำคนที่ทำธุรกิจยกเว้นคนนั้นจะเป็นคนที่คุณรัก เป็นคุณพ่อเป็นคุณแม่เป็นลูกของคุณเป็นญาติพี่น้องคุณซึ่งตรงนั้นคุณสามารถ ทำได้อย่างผม ผมก็เอาลูกผมสมัครลูกผมอายุ8 ขวบอีกคนนึงอายุ4 ขวบก็เป็นสมาชิก ภายในเดือน2 เดือนนี้เขาก็จะเป็น star หนึ่งแล้ว คุณลองนึกภาพเด็ก4 ขวบเด็ก8 ขวบขึ้นบนเวที vnet star หนึ่ง รับเข็มอ่ะ มันมหัศจรรย์ไหมล่ะ แล้วทำไมอ่ะก็ลูกผมก็มีโทรศัพท์มือถือของเขาเหมือนกันนะเขาก็มีรายจ่ายของเขาจริงไหม นี่คือการสร้าง มรดกให้กับเขาตั้งแต่เรายังไม่ตายอ่ะ รู้ไหมแล้วสิ่งที่เราจะเกิดขึ้นก็คือ เราได้พาลูกเราไปเที่ยวต่างประเทศไหมครับ การที่เราจะพาครอบครัวทั้งครอบครัวไปต่างประเทศคุณว่าง่ายไหม ยากนะค่าใช้จ่ายคุณต้องเตรียมไว้เลยนะครับบางคนเก็บเงินน่ะ พาไปทริปนึงเนี่ยคุณเตรียมไว้เลยนะครับ4-5 แสน ยุโรปก็ไม่รู้ว่าหลักล้านจะพอหรือเปล่า แต่ถ้าคุณทำ vnet ฟรีครับเที่ยวพาลูกคุณเที่ยวตลอดชีวิตเลย คุณจะมีเวลาให้กับลูกของคุณ ถึงแม้ลูกคุณจะเรียนไม่เก่งถึงแม้ลูกคุณจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ คุณสามารถจะให้ลูกคุณมีชีวิตของเขาเองได้ ชอบจะทำในสิ่งที่เขาชอบรักในสิ่งที่เขารักแล้วคุณสามารถจะมีเวลาที่จะดูแลลูกคุณที่อย่างใกล้ชิด นะครับวันนี้คือสิ่งที่คุณจะทำได้และใช้ vnet เป็นเครื่องมือ แล้วผมจะทำให้ดูว่าลูกผม4 ขวบกับ8 ขวบ ขึ้นรับเข็มแบบไหน เอาให้มันถล่มทลายทั้งธุรกิจเครือข่ายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูครับโบนัสที่เกิดจากการทำรายการมันแบ่งเป็น2ข้อใช่ไหม อันที่1เกิดจากการเติมเงิน หลายคนถามว่าธุรกิจนี้มันจ่ายเงินโอ้โหจ่ายด้วยแล้วธุรกิจถ้าเกิดบริษัทเจ๊งไปอ่ะ ปิดไปอ่ะ แล้วจะไปเอาเงินที่ไหนอ่ะจริงไหมทุกคนถามหาความมั่นคงของบริษัทผมตอบให้เลยนะครับ บริษัทvnet หรือบริษัทอะไรก็แต่เขาจะอยู่ได้ ก็ต่อเมื่อว่าการจ่ายผลประโยชน์นั้นต้องเป็นการจ่ายผลประโยชน์ที่สามารถเป็นจริงได้และไม่มีการจ่ายแบบ overpay หรือจ่ายเกินกว่ารายรับที่บริษัท จะได้รับ บางธุรกิจนำเสนอผลประโยชน์มากจน over มากจนเกินกว่ารายรับของบริษัทอ่ะ เราก็รู้นะครับว่า บั้นท้ายสุดท้ายปลายทางมันจะคืออะไร เจ๊งครับจริงไหมครับเพราะมันมีเงินไม่พอจ่ายแต่บริษัทเหล่านั้นไม่โง่นะครับเขาไม่เจ๊งหรอกครับ เขาแค่ ล้มบนฟูก บริษัทหลายๆบริษัทสร้างแผนการตลาดขึ้นมาแล้วบอกว่าจะจ่ายผลประโยชน์เยอะเพียงแค่ล่อคน นะครับคนที่ชอบลงทุนคนที่มีความโลภโอ้โหจ่ายเยอะจ่ายเยอะนะสมัครครับ สมัครเสร็จปุ๊บแรกๆบริษัทก็จ่ายครับจ่ายครับพอจ่ายปุ๊บโอ้ คนก็เริ่มบอกต่อไปมันจ่ายจริงคราวนี้นะครับ เขาเรียกว่าการจุดไฟล่อแมงเม่าครับ คราวนี้นะครับแมงเม่าบ่อยกองไฟสวยงามมันบินเข้ามาเต็มทั้งกองครับนั่นหมายถึงครับแผนการตลาดแบบนี้เวลามันแตกตัวไปเนี่ยฐานมันกว้างไหม กว้างจริงไหม ถ้าหนึ่งแตกห้าห้าก็25 25 125 625 1,225ไล่เรื่อยจนแสนจนล้าน เขาดูจังหวะครับ จังหวะหนึ่งที่เขามีรายได้กอบโกยจากค่าสมัครของคนในระดับล่างเรียบร้อย เขาก็เป็นไงครับ ปิดหนีครับ ปิดหนีครับ รวยเละเทะเลยครับและมีคนที่ใช้วิธีการนี้นะครับสามารถที่จะกอบโกยเงินทอง มากมายมหาศาลถ้าคุณอยากลองดูถ้าไม่กลัวลูกกระสุน <laughs> ลูกกระสุนไม่กี่บาทเลยครับรู้ครับแล้วหลายคนก็หายจากโลกนี้ไป สาบสูญเลยนะครับไอ้คนที่ทำแบบนี้คนที่ผมรู้จักคนหนึ่งตอนนี้ยังติดคุกอยู่เลย นะครับยังมีเลยนะครับไอ้ลักษณะนี้เขาไปเปิดบริษัทชื่อว่า Blue Ocean ถ้าใครเคยได้ยินนะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจเงินใครๆก็อยากได้แต่ได้ต้องได้ด้วยการมีคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมนั่นแหละครับ คือเงินที่ถูกต้องแต่ไม่ใช่ได้มาบนความทุกข์ยากและเดือดร้อนของผู้คนอันนั้นเรื่องเงินที่มันไม่สะอาดนะครับเพราะฉะนั้น ใน vnet เขาจ่ายเงินให้เรายังไงครับเรามาดู การเติมเงิน เรารู้กันอยู่แล้วนะครับ บัตรเติมเงินที่เราไปซื้อเซเว่นหรือไปเติมตามตู้คุณเติมก็แล้วแต่เนี่ย เราเติมร้อยเราซื้อร้อยเราก็เติมได้ร้อยจริงไหมแล้วบริษัทนั้นเอากำไรจากไหน เขาได้ส่วนลดครับส่วนลดจากเครือข่ายมือถือนั่นเอง จาก True AIS dtac ให้ส่วนลดเข้าไปประมาณ 3.5% บางบริษัทก็ 3% บางบริษัทก็ 5% ค่าเฉลี่ยแล้วกัน 3.5% ของบัตรเติมเงินทุกใบ เพราะฉะนั้นเราซื้อร้อยเราจึงได้ร้อยไงเพราะบริษัทเหล่านั้นเขาซื้อมาอีกทีหนึ่งเขาซื้อมาได้ส่วนลดไป 3.5% vnet ก็ได้ 3.5% เหมือนกันครับ vnet ก็เป็นตัวแทนการเติมเงินอย่างนั้นเหมือนกัน นะครับ vnet ก็ได้ 3.5% สิ่งที่แตกต่างกันก็คือว่า ธุรกิจการเติมเงินเหล่านั้นพอเขาได้ 3.5% เขาก็ยิ้มแฮปใส่กระเป๋าเงียบ <laughs> ไม่ยุ่งไม่ไม่ออกกับเราเลยจริงไหมแต่สำหรับ vnet แล้ว ทุกครั้งที่เราเติมผ่าน vnet ก็ได้ส่วนลด 3.5% แล้ว vnet เอามาจ่ายคืนมาให้เราครับ 0.2% ลึก 10 ชั้น เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ 2% จริงไหม 0.2 ลึก 10 ชั้นก็คือรวมกันแล้วก็คือ 2% และ 0.1 บาทในชั้นที่ 11 และชั้นที่ 12 0.1 บาทจากการเติมเงินทุกๆ 50 บาทครับ ทุกๆ 50 บาท เขาจะคำนวณกลับมาให้เรา 0.1% นั่นคือเหตุผลที่เราถึงบอกกับพวกเราทุกคนว่าเติมเงินขั้นต่ำเท่าไหร่ 50 เพราะถ้าเติมต่ำกว่า 50 มันจะไม่คำนวณให้ นึกออกไหมครับมันจะไม่คำนวณให้เพราะฉะนั้นเราจึงต้องให้ทุกคนเติมขั้นต่ำคนละ 50 บาท มันถึงจะคำนวณให้เรา 0.1 บาท ในชั้นที่ 11 และชั้นที่ 12 เพราะเราไม่รู้หรอกว่าใครอยู่ชั้นที่ 11 และชั้นที่ 12 ของเราจริงไหมแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นชั้นที่ 11 และชั้นที่ 12 ของใครจริงไหม เพราะนั้นเพื่อให้ระบบมัน เติบโตขึ้นอย่างอัตโนมัติแล้วก็ก๊อปปี้ไปแบบเดียวกันหมด จะได้ไม่ต้องมานั่งตอบคำถาม ใช่ไหมฮะก็ทุกคนก็เติมคนละ50 บาทเพราะฉะนั้นทันทีที่คุณสมัครสมาชิกใหม่และทดลองเติมเงินให้เขาทันทีเติมเท่าไหร่50 บาท ที่เหลือ50 บาทก็เป็นไง ให้เขาไป ทำเป็นตัวอย่างให้คนอื่นดูต่อไปนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้น vnet จ่ายคืนให้เราประมาณ 2.2% vnet รับส่วนลดไป 3.5 จ่ายคืนมา 2.2 vnet เหลือกำไรเท่าไหร่
1.3
1% กว่าอยู่ได้ไหม
ได้
อยู่ได้ครับ vnet อยู่ได้ครับแต่ vnet จะอยู่ได้ต้องมีสมาชิก เยอะๆ vnet ถึงจะได้รายได้มากๆด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเป้าหมายของ vnet ก็คือจะต้องมีสมาชิกมากที่สุด vnet ถึงจะมีรายได้มากๆเพราะฉะนั้นใครที่มีคำถามว่าถ้า vnet มีสมาชิกเยอะๆแล้วจะปิดหนีไหม จะปิดหนีทำไมล่ะครับก็เป้าหมายของ vnet ก็คือยิ่งมีสมาชิกเยอะ vnet ถึงจะอยู่ได้ถ้าสมาชิกน้อย รายได้มันก็น้อย ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลนี้ vnet จึงต้องพยายามที่จะมีสมาชิกให้เยอะ และการที่ vnet มีสมาชิกเยอะนั่นก็เพราะว่าพวกเรามีสมาชิกเยอะนั่นเองเราได้ vnet ได้ทุกอย่างมันก็ win-win กันทุกฝ่าย มันไม่มีเหตุผลที่ vnet สมาชิกเยอะเราจะปิดหนี เพราะ vnet เป็นเสือนอนกินจริงไหมถ้าสมาชิกเยอะเมื่อไหร่ทุกคนก็แค่เติมเงินมือถือจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟ vnet ก็ได้ตังค์ด้วยเราก็ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครล่ะครับที่อยู่สร้างอพาร์ตเมนต์สุดหรูแล้วก็ทุบอพาร์ตเมนต์ตัวเองทิ้งอ่ะ มีไหม <laughs> คงไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือเหตุผลที่คุณไม่ต้องไปกังวลนะครับและโบนัสการจ่ายบิล 0.2 บาทลึก 10 ชั้นและ 0.1 บาทในชั้นที่ 11 และชั้นที่ 12 เช่นเดียวกัน ทุกใบทุกบิลนะครับ เราจ่ายบิลค่าไฟเราจ่าย 10 บาทค่าธรรมเนียม vnet อาจจะเหลือกลับมาประมาณ 5 บาท นะครับเหลือกลับมาประมาณ 5 บาทจ่ายกลับคืนมาให้เราประมาณ 2 บาทกว่า vnet เหลือเท่าไหร่ 2 บาทกว่าครับ ดูได้ครับเพราะฉะนั้นแผนนี้ชี้ให้เห็นว่า vnet ไม่ ได้จ่ายเงินแบบ overpay หรือจ่ายเกินจากรายรับที่ vnet ได้รับเพราะฉะนั้นจึงทำให้เรามั่นใจว่า vnet ไม่มีวัน เจ๊ง และไม่มีวันที่จะปิดบริษัท นะครับเพราะ vnet ไม่มีความเสี่ยง ไม่มีความเสี่ยงถ้าคุณเปิดบริษัททำธุรกิจกับบริษัทใดบริษัทหนึ่งมีสินค้า วันนี้ทำไปโอ้โหขายดีมาก อีก3 เดือนบริษัทใหม่เปิดมาทำสินค้าดีกว่าคุณมาขาย ยอดขายคุณตกไหม ตกทันทีครับ องค์กรคุณไหลไปบริษัทอื่นทันทีเลยครับ จริงฮะนั่นคือธุรกิจที่มีความเสี่ยงถ้ามันมีผูกติดสินค้าใดสินค้าหนึ่งและสินค้าถามว่าเทคโนโลยีมันตามกันทันไหมทัน มันแข่งกันน่าดูแต่vnet คุณไม่ต้องไปแข่งกับใคร วันนี้ถ้าคุณไม่ใช้แบงก์กสิกรไทยคุณไปใช้ไทยพาณิชย์คุณยังคงต้องจ่ายบัตรเครดิตอยู่ดี แล้วคุณจะเลิกจากไทยพาณิชย์คุณไปใช้บัตรเครดิตของกรุงไทยคุณก็ต้องจ่ายอยู่ดีวันนี้คุณใช้มือถือ AIS นะครับอีก3 เดือนถ้าคุณเปลี่ยนเป็นดีแท็คุณก็ต้องจ่ายค่ามือถืออยู่ดี จริงไหมครับเพราะฉะนั้น ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนคุณจะแข่งอะไรก็แข่งอะไรสุดท้ายแล้วvnet ไม่มีความเสี่ยงไม่ต้องไปผูกติดกับความเสี่ยงของการเปลี่ยนแปลงทางสังคม เพราะฉะนั้นนี่คือธุรกิจที่มัน มั่นคงและเสถียรสุดๆเพราะมันอยู่กับพื้นฐานการบริโภคของผู้คนทั้งประเทศ ไม่มีธุรกิจไหนแล้วที่มันมั่นคงขนาดนี้เพราะเป็นธุรกิจที่ไม่ว่าธุรกิจไหนจะเติบโตเราเติบโตด้วย แต่ถ้าธุรกิจคุณล้มละลายไปเราก็ไม่ล้มไปกับคุณด้วยเราก็ยังเติบโตกับบริษัทที่มันเติบโตอยู่ดีจริงไหม เพราะการที่บริษัทหนึ่งล้มไปมันต้องมีบริษัทอีกหนึ่งเติบโตจริงไหมใครเติบโตเราเติบโตด้วยครับ เพราะนี่คือธุรกิจที่มันสุดยอดครับแล้วผมบอกเลยครับ ตัวอย่าง ที่ผมบอกว่าอัตราเฉลี่ยต่อคนหนึ่งคนที่เติมเงินมือถือเนี่ยคนละประมาณ400 บาทต่อเดือน นะครับ ตัวอย่างผมบอกเอาแค่200ก็พอ 200 บาทต่อเดือนนะครับ12ชั้นคุณจะมีรายได้ 300,000 กว่าบาทครับโบนัสการเงิน นี่ไงครับ 300,000 กว่าบาทเพราะชั้นนี้เห็นไหม200 บาทมันก็ต้องได้เท่าไหร่จุดสี่ จริงไหม ใช่ไหม200 บาทก็จุดสี่จริงไหมเพราะทุกๆ50 บาทมันได้ จุดหนึ่งจริงไหมทุกๆ50 บาทมันได้10 สตางค์จุดหนึ่งเพราะถ้า200 บาทก็คือถ้าทุกคนเติมคนละ200 บาท คุณจะมีรายได้ 310,000 กว่าบาทต่อเดือน เดือนนี้เขาเติมคนละ200คุณรับไป 300,000 กว่าเดือนหน้าเติมอีกคนละ200รับอีก 300,000 กว่าทุกๆเดือนทุกๆปีเขาเฉลี่ยเติมคนละ200คุณรับรายได้อย่างนี้ไปจนตลอดชีวิตครับแข่งกันไปเลยครับ 3G 4G 5G 6G จน 10G คุณจะกี่ G ก็แล้วแต่จริงไหมยิ่งเทคโนโลยีพัฒนาไปเท่าไหร่มันยิ่งส่งผลที่ทำให้คนใช้บริการมากขึ้น ถามว่าวันนี้คนใช้สมาร์ทโฟนอย่างเงี้ย นอกจากที่เขาจะโชว์แล้วนะครับไม่พอนะครับเขายัง ลงทะเบียนใช้บริการ ติดตั้งเขาเรียกว่า 3G Edge Wi-Fi นึกออกไหมฮะใช้บริการอินเทอร์เน็ตบนสมาร์ทโฟนเพื่อจะ Facebook บ้างเช็คเมลบ้างอะไรบ้างเสียอีกรายเดือนเดือนนึงก็300 กว่าบาท เห็นไหมครับยิ่งพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมาคนก็ยิ่งใช้จ่ายมากขึ้นนั่นหมายถึงรายได้ของมันไม่ใช่แค่นี้แล้วมันมากกว่านี้ นะครับนี่เฉพาะเติมเงิน รายเดือนนะครับแค่คนหนึ่งใช้คนละ3 บิล 3 บิลบิลค่าน้ำบิลค่าไฟบิลค่าโทรศัพท์บ้านเนี่ยพื้นฐานเนี่ยคุณมีรายได้อีก 260,000 กว่าบาทต่อเดือนเบ็ดเสร็จแล้วนะองค์กร12ชั้นของคุณเนี่ยในอีก12 เดือนข้างหน้าแล้วกัน และทำให้คุณมีรายได้เดือนละ 580,000 ต่อเดือนเนี่ย โดยที่ไม่มีใครต้องซื้อสินค้าเลยแม้แต่ชิ้นเดียวคุณว่าดีไหม
ดี
แล้วเป็นรายได้ทั้ง